คอมเมนต์จากทางบ้านครับพี่หนิง
ครับ
พูดเรื่องรถยนต์หลังคากระจกทีครับเหมาะกับอากาศเมืองไทยไหม ตอนนี้เหมาะนะเย็น
<laughs> โอเคอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะพี่คิดว่าไม่เหมาะครับ พี่เคยขับรุ่นที่มีหลังคาแก้วก็หลายรุ่นแล้วนะรวมที่ก็แบบว่าปรับเฉดได้คุยว่า ตัวเฉดของเขาอ่ะที่มันเป็นแบบขุ่นๆอ่ะตัวกี้กระจกอ่ะ
ๆ
กันแดดได้80 80 90% เป็นเทาๆไปนั่งรู้สึกว่าไม่ค่อยร้อนหรอกเวลามองเข้าไปก็ไม่รู้สึกจ้าตาแต่หลังจากที่ขับออกไปจริงๆแล้วอ่ะอยู่กลางแดดผ่านเวลาบ่ายโมงตอนเที่ยงขับไปทะเลขับไปหัวหินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
10% หัวร้อน
รู้สึกมันไม่ฉ่ำอย่างแรกเลยทำให้แอร์ในรถมันไม่ฉ่ำแล้วแล้วก็มีความไอร้อนอ่ะไอร้อนมันผ่าได้อ่ะแต่ถามว่าในห้องโดยสารมันร้อนไหมไม่นะรู้สึกได้ว่ามันก็เย็นตามแอร์แต่ถ้าเราแบบ
มันรู้สึกได้ ไปโฟกัส
ไปโฟกัสใช้ความรู้สึกแบบตั้งใจรู้สึกกับมันหน่อยอ่ะรู้สึกความผ่าแบบไอร้อนที่มันโผล่มาที่หัวได้แล้วก็เอามือไปแตะที่กระจกพอเวลามันรู้สึกเผารู้สึกได้เลยว่ามันอุ่นมันร้อนตัวกระจกหลายคนที่บอกว่ารู้สึกว่ามันแบบก็ใช้ได้อ่ะที่ว่าความรู้สึกความร้อนความสว่างแต่ละคนมันรู้สึกไม่เท่ากัน
อืม อืม
เหมือนการเลือกฟิล์มเด๊ะๆเลยบางคนบอกว่าเนี่ยฟิล์มเบอร์40ก็รู้สึกว่ามันมืดไปแล้วมองขับกลางคืนไม่เห็นใช่ไหม
อืม
บางคนเนี่ยใส่ฟิล์มหน้า60บอกโอ้สบายตาจริงไหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆแต่ถามพี่เลยนะหลังคากระจกไงก็ร้อนเอามือแตะแล้วถ้าเรามาย้อนมองดูรถปกติแล้วอะที่เป็นหลังคาเหล็กอลูมิเนียมหรืออะไรก็แล้วแต่ข้างในของเราก็จะมีเรื่องของผ้าที่บุเอาไว้มีเรื่องของหลังคาฉนวนที่มันเป็น
สนุก
soft หลังคาแบบ soft อีกอะพวกนี้มันก็เป็นเหมือนฉนวนให้เราเวลาเราไปแตะตรงผนังเพดานมันก็จะโดนผ้า
เออบุพรม
ไม่รู้สึกถึงความร้อนออกมาเลยแต่ถ้าเป็นหลังคาแก้วแตะไงก็รู้สึกแล้วถ้าเป็นหลังคาแก้วที่มีเฉดอันเนี้ยต้องยอมรับจริงๆว่าเวลาพี่ปิดเฉดแล้วพี่ก็เอามือไปแตะมันอุ่นนะแต่ว่าไม่รู้สึกถึงไอร้อนที่มันผ่ามาถึงตัวเราแล้วตรงผ้าที่มันบางๆที่ปิดเฉดได้ไปแตะมันก็ไม่ได้เย็นเท่าตรงอื่นๆที่มันโดนแต่ก็มีแค่ความแบบอุ่นๆแต่ไม่รู้สึกถึงความผ่าเข้ามาเพราะฉะนั้นในมุมพี่ถ้าถามพี่เลยหลังคากระจกไม่เหมาะ
อืมอืมอืม
แล้วเวลาที่มันเป็นหลังคากระจกพี่จะพูดอีกเรื่องหนึ่งหลังคากระจกถ้าเรามองดีๆตัวถังของเราที่มันเป็น safety โครงสร้างตัวถัง body มันก็จะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมแล้วเขาก็จะเอาหลังคาวางหลังคากระจกวางเข้าไปอีกส่วนหนึ่งหลังคากระจกเวลามันอมร้อนมันร้อนมากๆทำให้ซีลของหลังคาขอบๆมันเสื่อมได้ง่ายกว่าหลังคาที่มันเป็นเหล็ก
อืม
ที่มันแบบกระจายความร้อนมันทำให้พวกอารมณ์หลังคากระจกอ่ะมีน้ำรั่วได้ง่ายกว่าความเสื่อมของตัวหลังคาได้ง่ายกว่าจากเดิมหลังคาเหล็กปกติบางทีอาจจะผุใช้เวลา10ปีมีน้ำซึมเข้าสีเข้าขอบเราจะเคยเห็นหลังคาเหล็กที่มันบวมนะมันบวมมันเป็นบวมๆเลยนะ
แต่มันก็ผ่านระยะเวลามานาน
ตายสิ ใช่แต่ถ้าเป็นหลังคาแก้วเนี่ยโหมันเข้ามาถึงตัวรถมันเหม็นเลยนะแล้วมันมีน้ำรั่วแล้วมันแบบไม่จอยแน่นอนอ่ะใครที่ขับรถแล้วน้ำรั่วเนาะคงจะเคยรู้เนาะนี่ก็เป็นจุดที่มันทำให้มันเสียง่ายเหมือนกันซันรูฟวันนี้ถ้ารถคุณไม่ได้ enjoy กับการใช้ซันรูฟมากๆนะแรกๆใครที่มีซันรูฟก็คงเปิดบ่อยหลังๆพอใช้มาอ๋อมีไว้ก็มองขึ้นไปก็ไม่เปิดอ่ะหรือแม้แต่สงกรานต์ไปเที่ยวพี่ยังไม่เปิดเลยรถพี่ก็มีซันรูฟพี่ก็ไม่ค่อยเปิดน้อยครั้งมากที่พี่จะเปิดบางทีหลักๆหลังๆเปิดเพื่อระบายความร้อนอะเอาความแบบห้องมันร้อนจัดๆห้องเข้ามาในรถแล้วแบบเปิดแอร์แล้วให้มันความร้อนมันระบายขึ้นบนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีกลิ่นอาหารเปิดระบายอะไรก็ว่ากันอ่ะนี่เป็นการตอบโดยรวมว่าวันนี้หลังคากระจกสำหรับพี่มันแบบเหมาะไหมแล้วสำหรับเต้ยชอบไหม
ใช่
happy ไหม
happy ครับ
เหรอ joy ไหมได้บรรยากาศ
ชอบ เวลาไปนั่งรถคันไหนอะจ้องเลยที่จะเปิดที่จะแบบได้เงยขึ้นไปหรือแบบได้ยืน แต่ถ้าให้ซื้อเองคงไม่เอา
นี่จะเป็นจุดหนึ่งนะส่วนใหญ่พี่เป็นคนขับรถเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหลังคากระจกพี่เลยไม่ค่อย joy
อืม
พี่รู้สึกว่าแบบพี่มูขับพี่คงไม่ได้มองข้างบนเท่าไหร่แล้วก็หลังคากระจกมันเป็น option สำหรับคนข้างๆและคนข้างหลัง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
พี่แล้วพี่เป็นคนหลับเลยเป็นคนขับเป็นหลักเลยยังไงก็คนขับตลอดเวลาตลอดเวเพราะฉะนั้นพี่แบบแทบไม่สนใจแล้วก็
เอาแค่รักษาอุณหภูมิแอร์ให้มันคงที่ดีกว่าในห้องโดยสาร
ไม่ร้อนหัวด้วยก็ดีพี่เป็นคนขี้ร้อนยังอยากได้เบาะแอร์อยู่เลย
อืม เออ
เนาะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของหลังคากระจก
ครับผม